สวัสดีครับผม สำหรับ Monster Ecology ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนามที่สองของราชินีแห่งผืนดิน ซึ่งนามนั้นก็คือองค์หญิงพิษม่วงหรือว่า Dreadqueen Rathian นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมังกรบินสีดำลึกลับแห่งภาค Frontier UNKNOWN นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับพวกมันนั้นเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีเพจ Facebook ด้วยนะครับผมตามไปกดติดตามกันได้ ว่าแล้วประวัติของทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นยังไง เราไปรับฟังกันเลยครับ ในบรรดามังกรไฟเพศเมียอย่างรีโอเรอานั้นเนี่ยจะมีตัวที่มีพลังพิเศษแฝงอยู่นะครับผม พวกมันนั้นเนี่ยจะมีเกล็ดและหนามที่ทำการเปลี่ยนเป็นสีม่วง ซึ่งทำให้รับรู้ได้ถึงพิษที่ร้ายกาจของมัน ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจึงได้รับการขนานนามด้วยชื่อเรียกที่สองของมันว่าองค์หญิงพิษม่วง เนื่องจากความสวยงามในการร่ายรำท่ามกลางควันพิษสีม่วงนั่นเอง และว่ากันว่าเมื่อเจ้าหญิงมังกรทำการร่ายรำแล้ว เงาแห่งความตายจะทอดลงสู่ผืนดิน แผ่นดินนั้นจะกลายเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งและไม่มีสิ่งใดที่จะรอดชีวิตไปได้ พวกมันนั้นเนี่ยจะมีเงี้ยงพิษที่พัฒนาแล้วปกคลุมอยู่ทั่วร่างกาย ซึ่งเงี้ยงเหล่านั้นจะทำการกักเก็บพิษเอาไว้ในปริมาณมาก และพิษเหล่านั้นเองก็จะมีความเป็นพิษที่ร้ายแรงกว่าพิษทั่วๆไป และด้วยความที่ว่ามันกักเก็บพิษเอาไว้ในปริมาณที่มากนั้น จึงทำให้แค่การสะบัดหางเบาๆ ก็จะทำให้ของเหลวที่เป็นพิษจำนวนมากกระเด็นออกมาได้ จากคำบอกเล่าของเหล่าฮันเตอร์ที่ได้พบเจอกับมันนั้นได้ทำการบอกเอาไว้ว่า พิษสีม่วงที่กระจายออกมาจากน้ำสีเขียวเมื่อมันทำการร่ายรำนั้น ช่างเหมือนราวกับกลีบกุหลาบที่กระจัดกระจายไปทั่วพื้นยังไงอย่างนั้นเลย นอกจากนี้ยังมีการโจมตีระยะไกลที่จะทำการยิงพิษของมันออกมาไปยังสิ่งรอบข้าง พิษที่ร้ายแรงของมันนั้นเนี่ยมีปริมาณมหาศาลจนถึงขั้นที่ว่ามันสามารถที่จะหยดลงมาบนพื้นจากหนามของมันได้นะครับ และถ้าเกิดหากไปสัมผัสถูกก็จะรับพิษเข้าไปจนอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงทำให้พวกมันมีความชำนาญในการใช้พิษมากกว่าสายพันธุ์ปกติ มันสามารถที่จะปล่อยของเหลวพิษหรือว่าควันพิษในรูปแบบต่างๆใส่ศัตรูได้อย่างช่ำชอง ตัวของมันนั้นเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่ารีโอเรอาสายพันธุ์ปกติมาก อีกทั้งยังมีพลังในการเคลื่อนไหวที่มากมายสมกับร่างกายอันใหญ่โตของมัน ซึ่งพลังในการเคลื่อนที่นั้นเนี่ยไม่เพียงแค่ก่อให้เกิดการโจมตีที่รุนแรงบนพื้นดินเท่านั้น แต่การโจมตีจากท้องฟ้าของมันเนี่ยก็ยังรุนแรงมากอีกด้วยนะครับ และในเรื่องของการใช้หางนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะชำนาญในการใช้หางโจมตีมากกว่ามังกรไฟซากุระ หรือว่าแม้แต่มังกรไฟสีทองซะด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วยการเหวี่ยงหาง ซึ่งจะทำให้พิษกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ หรือแม้แต่การทิ้งตัวลงมาจากกลางอากาศเพื่อทำการบดขยี้ศัตรูนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่ามันมีความสามารถในการเคลื่อนที่มากถึงขนาดไหน และนอกจากนี้แม้กระทั่งการสัมผัสถูกเกล็ดหรือว่าเปลือกของมันก็ยังเป็นอันตราย เนื่องจากว่าเกล็ดและเปลือกของมันนั้นเนี่ยมีพิษที่ร้ายแรงแฝงอยู่ และด้วยความที่ว่ามันมีพลังมากกว่าสายพันธุ์ปกติไปมากนี่เอง จึงทำให้ทางสมาคมนักล่าได้กำหนดมาตรการพิเศษสำหรับมัน ฮันเตอร์ที่ไม่ได้รับอนุญาตจะไม่สามารถออกไปล่าได้อย่างเด็ดขาดนะครับ เกี่ยวกับชื่อขององค์หญิงพิษม่วงเนี่ย ว่าทำไมมันถึงมีชื่อว่าองค์หญิงแทนที่ว่าจะเป็นราชินีเหมือนกับสายพันธุ์หลัก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสายพันธุ์หลักของมันนั้นเนี่ยจะได้ชื่อว่าราชินีแห่งผืนดิน แต่ด้วยความที่ว่าภาษาญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างที่จะซับซ้อนในเรื่องของตัวหนังสือนะครับผม ดังนั้นเราจะสามารถเห็นได้ว่า อาวุธบางชนิดที่ทำจากรีโอเรอานั้นเนี่ยจะไม่ได้ใช้ชื่อว่าราชินีนะครับ อย่างเช่นดาบโล่ที่จะมีชื่ออาวุธว่า Princess Rapier นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วเจ้ารีโอเรอานั้นเนี่ยสามารถที่จะให้เป็นราชินีหรือว่าองค์หญิงก็ได้นะครับ และเพื่อความสอดคล้องกันในชื่อของมัน ดังนั้นเนี่ยองค์หญิงพิษม่วงในภาษาญี่ปุ่นนั้นจะถูกเรียกว่าชิโดคุฮิเมะ ซึ่งมีความหมายว่าองค์หญิงพิษสีม่วง ซึ่งคำว่าฮิเมะนั้นนะครับผมจะหมายถึงองค์หญิงไม่ใช่ราชินีนะครับ และนอกจากนั้นส่วนชื่อภาษาอังกฤษที่ทางญี่ปุ่นตั้งให้มันมาจากหน้าเว็บไซต์แนะนำมอนสเตอร์ของทางฟามิซึได้ทำการเขียนชื่อของมันเอาไว้ว่า Deadly Princess เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อของรีโอเรอานั่นเองครับ ส่วนทางประเทศแถบตะวันตกเนี่ยจะทำการเรียกมันว่า Dread Queen ซึ่งหมายถึงราชินีเหมือนกับสายพันธุ์หลักเพื่อไม่ให้สับสนนั่นเองครับผม สำหรับมอนสเตอร์ตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์มังกรบินอีกตัวหนึ่งซึ่งมีหน้าตาคล้ายคลึงกับเจ้ารีโอเรอาซะเหลือเกิน ซึ่งมังกรบินตัวนั้นเนี่ยก็คือ UNKNOWN ฝันร้ายของใครหลายๆคนใน Monster Hunter Frontier ครับผม โดยจะทำการขอเกริ่นเรื่องก่อนนะครับ เรื่องมันเริ่มจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จู่ๆก็ได้มีมังกรสีดำบุกเข้ามาในเขตการปกครองของสมาคมฮันเตอร์เมเซปอตา ซึ่งเจ้ามอนสเตอร์ที่ว่านั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยปริศนา เพราะถึงแม้ว่ามันจะสร้างความเสียหายในบริเวณนั้น แต่ก็แทบจะหาพยานหรือว่าผู้พบเห็นไม่ได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยทางสมาคมฮันเตอร์เมเซปอตาจึงได้ทำการตั้งชื่อมัน โดยการใช้นามแฝงชั่วคราวเช่นมังกรบิน มอนสเตอร์ และ UNKNOWN ให้กับมันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพวกมันจึงเป็นเผ่าพันธุ์ที่หายากที่ถึงแม้ว่าจะได้รับการยืนยันตัวตนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่ได้รับชื่อทางวิทยาศาสตร์เลย ตามข้อมูลของ hunter ที่ได้พบเห็นมันนั้นได้มีการบอกลักษณะของมันโดยรวมเอาไว้ว่า มันมีความคล้ายคลึงกับเจ้ารีโอเรียเป็นอย่างมาก แต่ทว่าทั้งตัวของมันนั้นถูกหุ้มไปด้วยเกล็ดและเปลือกสีดำ ส่วนหนามที่ยื่นออกมาจากร่างกายรวมทั้งกรงเล็บปีกและเขี้ยวของมันนั้นเนี่ยจะเป็นสีแดงก่ำ ปลายโครงปีกของมันได้พัฒนากลายเป็นเหมือนกับกรงเล็บขนาดใหญ่ นอกจากนี้หางของมันก็ยังมีหนามที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดีเยี่ยมจนกลายเป็นเหมือนกับใบดาบขนาดใหญ่ ซึ่งมันสามารถที่จะใช้เป็นอาวุธที่น่ากลัวได้ด้วยเพียงแค่การเหวี่ยงเพียงแค่ครั้งเดียวก็สร้างความรุนแรงได้มากแล้ว ขาของมันนั้นจะมีความหนาและแข็งแรง ปีกที่แข็งแกร่งของมันนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการบินที่สูงมาก และมันสามารถที่จะบินได้อย่างอิสระกลางอากาศ ซึ่งข้อมูลของมันเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ที่ได้ทราบจนถึงปัจจุบัน ระบบนิเวศ วงตระกูล ประวัติการปรากฏตัว หรือแม้แต่ข้อมูลอื่นๆของมันนั้นเนี่ยยังไม่ได้รับการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างภายนอกของมันเนี่ยจะทำให้ดูเข้าใจผิดได้ง่ายนะครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า UNKNOWN มันเป็นมอนสเตอร์ที่แตกต่าง และก็ไม่เกี่ยวข้องกับรีโอเรอาโดยสิ้นเชิง ซึ่งจะเหมือนกับมังกรบินที่ได้รับการยืนยันว่ามีอยู่จริง และก็ถูกคิดว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ของรีโอเรอุสอย่างมังกรแดนประกายแสงเซเรอุสนั่นเองครับ ทั้งสองตัวนั้นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขัดแย้งกันเหมือนกับแสงและเงา ความสัมพันธ์ของพวกมันทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ง่ายๆเหมือนกับตระกูลรีออสที่เป็นแค่เพศผู้และก็เพศเมียเท่านั้น มีการกล่าวกันว่ามอนสเตอร์ทั้งสองสายพันธุ์นี้เนี่ยจะไม่สามารถปรากฏตัวพร้อมกันได้นะครับ UNKNOWN นั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งและพลังในการต่อสู้ที่เกินขีดจำกัดของสามัญสำนึกมาก มันมีอวัยวะที่ผลิตสารที่มีคุณสมบัติในการกัดกร่อน ซึ่งจะทำให้เกราะของฮันเตอร์ละลายได้ ซึ่งเจ้าสารที่ว่านั้นเนี่ยจะถูกใช้ในรูปแบบก๊าซจากการปล่อยผ่านร่างกาย อีกทั้งเล็บปีกของมันสามารถที่จะยิงออกมาได้คล้ายกับกระสุน และเช่นเดียวกับเจ้ารีโอเรอา มันมีพิษที่ร้ายแรงอยู่บริเวณหนามที่หางของมัน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ในกรงเล็บปีก แล้วก็ส่วนขาอีกด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับลักษณะทางกายภาพแล้ว มันมีความก้าวร้าวที่จะจู่โจมอยู่ภายในตัวสูงมาก ความน่ากลัวของมันนั้นเนี่ยสามารถส่งผ่านความรู้สึกออกไปได้ยังมอนสเตอร์ตัวอื่นๆรอบข้างนะครับผม ซึ่งแม้แต่ราชันที่จะโจมตีใส่คนแปลกหน้านั้นเนี่ยก็ยังไม่คิดที่จะโจมตีใส่มันเลย ตัวของมันนั้นนะครับผมหากได้เจอกับศัตรูแล้วเนี่ยมันจะไม่เริ่มทำการต่อสู้ แต่จะทำการสังเกตการอย่างใจเย็น และถึงแม้ว่ามันจะเริ่มการโจมตีแล้วก็ตามนะครับผม แต่การโจมตีของมันนั้นจะสามารถเห็นได้ว่ามันไม่ได้จริงจังเลยแม้แต่นิดเดียว มันจะทำการขับไล่ศัตรูด้วยการเคลื่อนไหวที่ช้าๆ และก็สงบเงียบ การเคลื่อนไหวพื้นฐานนั้นเนี่ยจะเหมือนกับริโอเรอา แต่ลมหายใจของมันนั้นจะเป็นสีดำสนิท และเมื่อมันระเบิดออกจะทำให้เกิดเปลวเพลิงสีน้ำเงินลุกโชนขึ้นมานะครับ นอกจากนี้ยังมีการเอาสีข้างกระแทก หรือแม้แต่การปล่อยลมหายใจแบบกระจายกลางอากาศอีกด้วยนะครับ การโจมตีด้วยรังสีความร้อนมหาศาลนั้นเนี่ยเป็นการโจมตีด้วยรังสีความร้อนขนาดใหญ่ แผดเผาเป็นบริเวณกว้างด้านหน้า พลังงานอันมหาศาลนั้นเนี่ยแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นพลังงานของสายพันธุ์มังกรบิน ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่ามันน่าจะมาจากอวัยวะพิเศษบางส่วนในตัวของมันนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปแบบการป้องกันที่พิเศษมากเมื่อมันได้รับบาดเจ็บ เมื่อมันเปลี่ยนรูปแบบพื้นที่โดยรอบจะถูกย้อมเป็นสีแดงเข้มด้วยออร่าลึกลับที่ออกมาจากตัวของมัน มันสามารถที่จะทำการชำระล้างพิษที่เกิดจากกระสุนของกันเนอร์ได้ภายในทันที นอกจากนี้ความสามารถในการต้านทานคุณสมบัติและวิธีการต่อสู้ของมันเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ในสภาวะนี้นี่มันจะสามารถใช้เทคนิคต่างๆของมันได้อย่างอิสระและช่ำชอง ในฐานะของมังกรบินแล้วสามารถกล่าวได้ว่ามันคือสุดยอดของมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรบินเลยทีเดียวนะครับ ดวงตาของมันนั้นเนี่ยสามารถที่จะเรืองแสงและทิ้งเป็นทางยาวได้เหมือนกับดวงตาของนันกาคูก้า อีกทั้งยังมีรูปแบบลึกลับที่เยื่อปีกของมันจะทำการเรืองเป็นแสงสีแดง แสงที่ดวงตาของมันนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มันคำรามนะครับ ในตอนแรกเนี่ยดวงตาของมันเนี่ยก็จะมีสีดำปกติ หลังจากนั้นจะทำการเปลี่ยนเป็นสีแดง สุดท้ายแล้วเนี่ยดวงตาของมันก็จะเป็นเหมือนกับแสงที่ทำการหมุนวนจมดิ่งลงไปสู่ความมืดมิดนั่นเองครับ UNKNOWN นั้นเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่มีชื่อจนกระทั่งได้มีการค้นพบตัวที่มีพลังมากมายมหาศาลที่ทำการอาศัยอยู่ในบริเวณหอคอยฟอลลอน ซึ่งมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายยิ่งกว่าก่อนหน้านี้อีกนะครับผม และด้วยการค้นพบเจ้าตัวนี้เนี่ยทางสมาคมฮันเตอร์เมเซปอตาจึงได้ทำการกำหนดระดับความยากในการล่าขึ้นมาใหม่ โดยจะเรียกมอนสเตอร์กลุ่มนี้ว่า Supreme Species โดยจะมีเพียงฮันเตอร์ที่เก่งกาจและได้รับการยอมรับเท่านั้นที่จะไปล่ามันได้นะครับ และจากเจ้า UNKNOWN ที่ไม่มีชื่อนั้นเนี่ยก็ได้ถูกเรียกโดยชื่อของมันเป็นครั้งแรกว่าลาโลนะครับผม UNKNOWN นั้นเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นมังกรป่าผู้เล่นใหม่นะครับ โดยความที่ว่ามันมีลักษณะเหมือนกับเจ้าลีโอเลอาเลย ผู้เล่นที่ได้เจอกับมันทุกคนเนี่ยก็ย่อมอยากที่จะลองสู้กับมัน และเกือบทุกคนเลยนะครับผมที่คิดว่ามันคือลีโอเลอาสีดำเท่านั้น ในตอนที่สู้ครั้งแรกนะครับผมก็ไม่มีอะไรหรอก หลายๆคนก็คงจะคิดว่าโอ้ยสบายแล้วตัวนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า pattern เนี่ยแทบไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้ารีโอเลอาเลยนะครับ แต่หลังจากที่สู้ๆไปเรื่อยๆนะครับผมความบันเทิงก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเจ้า UNKNOWN เนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับลีโอเรอาเลย แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าลีโอเรอานั้นเนี่ยมีแค่องค์หญิงพิษม่วงเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้ทำประวัติมันขึ้นมานะครับ และด้วยความที่ว่าเจ้า UNKNOWN เองเนี่ยก็มีร่างกายที่เหมือนกับเจ้าลีโอเรอาแทบจะเหมือนกันทุกส่วนเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนำมันสองตัวเนี่ยมารวมกันอยู่ในคลิปเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวขององค์หญิงพิษม่วงและ UNKNOWN มอนสเตอร์ปริศนานะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นเนี่ยอยากจะให้เป็นตัวอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ